ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง ได้รับการตอบรับดีไม่เบาค่ะสำหรับซิงเกิลพี่บ่าวอกหัก ที่อยู่ในโปรเจกต์พิเศษร้อยอีหลี มิตรภาพดนตรีอีสานใต้ ของสุภาพบุรุษลูกทัพฟ้าบ่าววี ที่ชวนสาวอีสานหงสาประภาพรมาร่วม featuring ด้วย งานนี้สาวหงสาจะรู้สึกยังไงบ้างไปฟังกันค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าครั้งหนึ่งนะคะ จะมีโอกาสได้ร่วมงานกับศิลปินรุ่นพี่ที่ เป็นศิลปินที่ ระดับมหาชน เพราะว่าเราก็ยังเป็นน้องใหม่ในวงการนะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ทางพี่บ่าวแล้วก็ทีมงานอาจารย์โปรดิวเซอร์ต่างๆนะคะ
ค่ะ
ให้เกียรติน้องหงสาค่ะ
เป็นครั้งแรกเลยมาได้ featuring กับนักร้องใต้
เป็นครั้งแรกกับการ featuring นักร้องใต้ แล้วก็เป็นซิงเกิลแรกที่น้องหงสา featuring กับศิลปินท่านอื่นค่ะ
เออเออ
ก็ใหม่แกะกล่องกันทั้งคู่ทั้งพี่บ่าวทั้งหนูเช่นกันค่ะ
ถือว่ายากไหมซิงเกิลนี้
ซิงเกิลนี้มีความยากแล้วก็มีความสนุกในตัวค่ะ มีความท้าทายตรงที่คีย์เพลงอะค่ะ จะค่อนข้างที่จะ peak นิดนึงในท่อนของผู้หญิง
ค่ะ
ก็ทำให้หนูเนี่ยจะต้องเค้นเอาความสามารถตัวเองออกมาแบบสุดๆไปเลยกับสำหรับผลงานเพลงนี้ แต่ก็ถือว่าสนุกดีค่ะ
อ่า
ท้าทายดี
แล้วซิงเกิลเดี่ยวๆของตัวเองล่ะคะเมื่อไหร่จะได้ฟัง
ซิงเกิลเดี่ยวๆนี้น่าจะเป็นช่วงประมาณต้นปีค่ะ ช่วงประมาณต้นปีอาจจะเป็นซิงเกิลเกี่ยวกับหมอลำนะคะหวานๆเนื้อหาจะเป็นแนวอกหักค่ะ
เนี่ย
แนวอกหัก ผิดหวังจากความรัก
ค่ะ
แต่ก็จะเป็นหมอลำ modern นิดนึงค่ะ จะร่วมสมัยขึ้นมาหน่อย จะไม่ได้แบบ original มาก ก็ฟังได้ทั่วไป
ส่วน
ก็จากอินดี้สู่หมอลำนะคะ ก็ถือว่าท้าทายความสามารถพอสมควร แต่ด้วยความที่เราพอจะมีพื้นฐานจากการเป็นหมอลำซิ่งอยู่แล้ว เราก็อยากต่อยอด เรียนรู้หาประสบการณ์เพิ่มในศาสตร์และศิลป์อื่นๆนะคะในแขนงหมอลำก็เลยได้มีโอกาสร่วมงานกับ วงหมอลำเป็นลำเรื่องต่อกรแล้วก็เลยช่วงนี้ก็เลยมี passion ว่าอยากทำผลงานกลอนลำผลงานเพลงที่เป็นกลอนลำอะค่ะ ให้แฟนๆได้ฟังดูว่า เวลาหงสาร้องหมอลำเป็นหมอลำสมัยใหม่จะเป็นยังไง น่าจะประมาณต้นปีหน้าค่ะ 2567 ได้ฟังแน่นอนค่ะ
อ่า
รอติดตามกันได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย